สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายหม่ཾ Channel นะคะ วันนี้ จะพามาเล่นกับน้องใบบุญนะคะ เป็นเวลาตอนเย็นๆนะคะ ใบบุญจ๋า ใบบุญ สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าแม่ FC ในเร็วเร็วสวัสดีจ้าแล้วทำยังไงคะสวัสดีจ้า นี่ ใบบุญขี้ดื้อนะคะใบบุญจอมซนนะคะ เอาแล้ววิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องใบบุญกินน้ำก่อนนะคะพักกินน้ำแป๊บนึงนะคะ วิ่งอ้อมคอกนะคะรอพ็อกกี้นะคะ ตอนนี้พ็อกกี้ไม่อยู่นะคะ พ็อกกี้ไปส่งพัสดุแล้วก็ ตัดหญ้ามาด้วยนะคะ ก็จะกลับมืดหน่อยนะคะ ยังไปส่งตะกรุดให้แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ สั่งแล้วก็สั่งจองตะกรุดมานะคะโอ้ได้ครุไปแล้วนะคะ จับไม่ทันเลยนะคะ เร็วมากเลยนะคะ ดูน้องใบบุญของเรานะคะ เอาครุไปแล้วนะคะ ดูสิคะโอ้ ใบบุญมาให้แม่แล้วลูกมาให้แม่แล้วคนเก่งแล้ว ไม่ให้นะคะ โอ้ทำไงจะเอาออกได้นะคะนี่ โอ้ให้กินน้ำแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวนะคะทำน้ำหก เอาครุวิ่งเล่นแล้วนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ ใบบุญเอามาให้แม่ลูกแล้ว นั่นแม่ดุแล้วแม่เหมยดุแล้วนะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วคนเก่งแล้วแล้วแล้ว โอ้โหโอ้โหมาให้แม่ก่อน ไม่ได้นะคะ โอ้ ดูสิคะอุ้ยดูสิคะ นั่นแตกแล้ว ดูใบบุญทำไมดื้อแท้ใบบุญมาแล้วมาให้แม่แล้ว ให้แม่แล้วคนเก่งแล้วนะ ไหนๆแตกแตกลูกแตกแตกนี่อย่าเหยียบได้เหยียบลูกโอ้ได้แล้วนะคะ โอ้สนจริงๆนะโอ้วิ่งไล่แล้วไล่ อย่ามา ไล่แม่มวยนะ เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้แตกค่ะแตกไว้ให้หนูกินน้ำโอ้ยกว่าจะเอาออกได้นะคะ เหนื่อยเลยนะคะ ดูแล้วค่ะ วิ่งหอบเหนื่อยแล้วนะคะ <laughs> นี่ <laughs> ใบบุญของเรานะคะ ดื้อมากๆเลยนะคะ เหนื่อยไหมลูก โอ้ได้คลุเลยนะคะ ให้กินน้ำนะคะลูก แม่ให้กินน้ำหนูเอาคลุไปเล่นเลยนะคะ ส่วนแม่เหมยก็วันนี้นะคะ ได้ทานอาหาร2 วันนะเสาร์วันศุกร์วันเสาร์นะคะ เหลือวันอาทิตย์อีกวันดูท้องแม่เหมยนะคะ กลมเหมือนลูกฟุตบอลเลยนะคะ อิ่มหนำสำราญมากเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนนะคะ อาหารไลฟ์สดของเรานะคะ ช่องพลายหม่ำ Channel นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ ดู เจ๊เหมยถ้าน้องใบบุญออกเสียงนิดหน่อยไม่ได้นะคะเขาจะห่วงลูกมากเลยนะคะ เป็นห่วงลูกมากๆค่ะ นะคะ โอ้โหเอาต่อแล้วเอาต่อแล้ววิ่งแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งซนอีกแล้วโอ้โห ยกเลยนะคะ ยกล้อโชว์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความซนของน้องใบบุญนะคะ อุ่นเครื่องรอพ่อกี้นะคะพ่อกี้ยังไม่มานะคะ นี่ขนาดเพิ่งตื่นนอนนะคะ นี่น้องใบบุญกำลัง ตื่นนอนนะคะ เห็นกล้องไม่ได้นะเห็นถ่ายจับกล้องไม่ได้นะแสดงให้ดูเลยนะคะ ส่วนรถคันสีขาวๆนั่นก็เป็น ของควาน ของคุณแม่เพลนะคะ ควานของช้างที่มาใหม่นะคะ แกกำลังขนข้าวขนของมาอยู่ด้วยนะคะ แม่เพลแล้วก็น้องดอกคูณนะคะสองเชือกนะคะ ท่านมีช้างอยู่สองเชือก นะคะ ที่ควานกี้เขาได้ ช่วยเหลือให้แกมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะ อยู่บ้านหลังที่3นะคะ หลังนั้นนะคะ เพิ่งย้ายเข้าของมาอยู่นะคะ ส่วนช้างมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มาถึงตอนประมาณ6 โมงเย็นนะคะแกเดินทางมาแกเดินเอานะคะ แกไม่มีรถขนมานะคะ รถไม่ว่างนะคะ ก็เลยได้เดินทางมาก็ ระยะทางก็ประมาณ 5-6 กิโลนะคะ ใบบุญจอมซนนะคะ ขอฝากแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะฝากช่วยติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการไลฟ์สดอีก1วันนะคะเราจะไลฟ์เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ3วันนะคะ เพื่อเป็นทุนในการช่วยเหลือน้องการะเกดแล้วก็ เป็นค่าอาหารของช้างแล้วก็ช่วยเหลือควานช้างของเรานะคะที่ตกงานทุกท่านเลยนะคะ รายได้ของเราเราจะนำไปแบ่งปันกันนะคะแล้วก็ช่วยเหลือการะเกดด้วยนะคะ ส่วนน้องการะเกดก็อยู่ตรงนี้เองนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูน้องการะเกดนะคะ นี่ค่ะน้องการะเกดของเรานะคะ อายุ17ปีนะคะ เป็นสาวแล้วนะคะ นิสัยดีนะคะเป็นช้างที่นิสัยดีมากนะคะ กินอาหารก็ดีนะคะเป็นช้างนิสัยดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะรายได้ส่วนหนึ่งเราจะช่วยเหลือน้องการะเกดให้ได้มาอยู่กับครอบครัวของเรานะคะ จะได้มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์และก็จะได้มีควานที่เลี้ยงเอารักเอาใจใส่ของเขานะคะเนี่ยค่ะเป็นช้างที่น่าสงสารมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะข้างหน้าด้วยนะคะ ด้านหน้า การะเกดดีใจไหมลูก โอ้กินอย่างเดียวนะคะวันนี้กินอิ่ม ดูท้องสิคะท้องอ้วนมากเลยนะคะ พ่อกี้ก็ยังไปส่งพัสดุแล้วก็ตัดหญ้ามาด้วยนะคะมาพร้อมนะคะบางวันก็กลับมืดนะคะ ทุ่มหนึ่งนะคะ บางวันก็6 โมงกว่าๆนะคะแกจะมาถึงบ้านนะคะ ฝากแม่ๆซีทุกท่านนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญแล้วก็ช่องPlaiMam Channel ด้วยนะคะส่วนขุนช้างสะพานบุญช่องของเราก็ยังไอ้นั่นอยู่นะคะ คืออัพโหลดไม่ได้นะคะเลยไม่เห็นคลิปนะคะฝากแม่ๆซีฝากติดตามช่องPlaiMam Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ควานกี้ด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ อ้วนท้วนแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ดูแล้วนะคะ เก็บกินเหมือนแม่เหมยแล้วก็ทำตามแม่เหมยแล้วนะคะ น้องใบบุญกินอะไรลูก ใบบุญกินอะไรคะ โอ้ ไหนกินอะไรลูก ไหนกินยังไม่ได้ กินยังไม่ได้ค่ะ เอาออกแล้ว นี่แม่เอาออกแล้วนะคะ เคยดู โอ้ยตา <laughs> โกรธหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ โอ้โกรธแม่ โกรธแม่แล้ว โกรธแม่หมวยแล้ว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ